วิธีลัดหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนทำแบบนี้ ข้อนี้เป็นข้อสอบ alevel คณิตหนึ่งปี หกเจ็ด และที่พี่เรียกว่าวิธีลัดในการหารากที่ n เพราะว่าไม่ว่าจะรากที่สาม รากที่สี่ รากที่หก รากที่สิบ เราใช้วิธีลัดในข้อนี้ได้หมดเลย โจทย์กำหนดให้ z เท่ากับ a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อน แล้วก็มีเงื่อนไขว่า a กับ b ต้องมากกว่าศูนย์ a ก็ส่วนจริง b ก็ส่วนจินตภาพ และไอ้เจ้าค่า z เนี่ยมันหาได้จาก z กำลังหกบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็คือหาได้จากแก้สมการก้อนนี้ ซึ่งสมการเขาบอกว่า z กำลังหกบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ และเป้าหมายน้องก็คือน้องอยากได้ค่า z ก็ต้องให้ z มันอยู่คนเดียวใช่ไหม ก็ย้ายจากบวกหนึ่งไปเป็นลบหนึ่ง น้องก็จะได้ว่า z กำลังหกเท่ากับลบหนึ่งทีนี้สิ่งที่น้องต้องจำถัดมาคือถ้ามันยกกำลังหกมันจะมีหกคำตอบ ถ้ายกกำลังสาม สามคำตอบ ถ้ายกกำลังสี่ สี่คำตอบ และการที่น้องจะให้มันครบทั้งหกคำตอบอะน้องจะต้องแปลงลบหนึ่งตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปพิกัดเชิงขั้ว ตอนนี้มันอยู่ในรูปทั่วไปอยู่ ให้มันอยู่ในรูปพิกัดเชิงขั้ว วิธีแปลงทำแบบนี้ ให้น้องตีแกน x แกน y มาไอ้นี่แกน y ไอ้นี่แกน x และสิ่งที่น้องต้องจำให้ได้คือแกน x อ่ะมันคือส่วนจริง และแกน y อ่ะคือส่วนจินตภาพ และลบหนึ่งในที่นี้ไม่มี i แสดงว่าเขาเป็นส่วนจริง แล้วมันติดลบหนึ่งใช่ไหม มันจะอยู่ฝั่งซ้าย เป็นลักษณะนี้ นี่คือลบหนึ่ง และแสดงว่าไอ้ตรงตำแหน่งลบหนึ่งมันไม่มีค่าอื่นแล้วนี่แหละ ไอ้ตรงที่พี่ไฮไลท์เนี่ยมันเรียกว่าจุดตาย เพราะว่ามันไม่มีค่าอื่นมาผสมแล้ว และทีนี้น้องจะต้องทำการวาดเวกเตอร์เชิงซ้อน เวกเตอร์เชิงซ้อนของน้องเนี่ยจะลากจากจุดศูนย์ศูนย์มายังจุดปลาย เป็นลักษณะนี้ รอพี่แป๊บหนึ่งนะ เป็นแบบนี้ ลากจากจุดศูนย์ศูนย์มาจนจุดปลาย ทำไมมือสั่นวะ เป็นแบบนี้ เนี่ยเรียกว่าเวกเตอร์เชิงซ้อน ต่อนะสิ่งที่น้องต้องหาจากเวกเตอร์เชิงซ้อนก็คือน้องต้องรู้ว่าไอ้เวกเตอร์เชิงซ้อนเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ ซึ่งเวลาน้องหาความยาวเหมือนตำแหน่งเนี่ย x เป็นศูนย์แล้วตำแหน่งเนี้ย x เป็นลบหนึ่งความยาวมันจะเป็นลบไม่ได้ใช่ไหมก็คือมันยืดมาหนึ่งหน่วย ความยาวมันยาวหนึ่งหน่วย และทีนี้ยังไม่จบ น้องก็ต้องไปหามุมที่เวกเตอร์เชิงซ้อนอะทำกับแกน x ขวาสุดไอ้นี่แกน x ขวาสุดใช่ไหมมุมที่มันทำกันอะเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมมุมที่แกน x ขวาสุดกับเวกเตอร์เชิงซ้อนอะทำกันมันเรียกว่ามุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทีนี้เวลาน้องจะแปลงมาในรูปเชิงขั้วรูปเชิงขั้วมันจะอยู่ในรูป r ซิสเซตา R ก็เป็นความยาวของเวกเตอร์เชิงซ้อน ซึ่งมันยาวหนึ่งหน่วย ก็เป็นเลขหนึ่ง แล้วก็คูณกับซิสเซตาไอเซตาก็คือมุมที่เวกเตอร์เชิงซ้อนทำกับแกน x ขวาสุด ก็คือมันทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา น้องก็ใส่ไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งคูณใครก็ได้คนเดิม แสดงว่าไอ้รูปเชิงขั้วของน้องอะไอ้ลบหนึ่งอะมันจะเปลี่ยนเป็นซิสหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทันไหมเพราะฉะนั้นลบหนึ่งน้องแปลงมาเลยเป็นซิสหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ปั๊บปั๊บปั๊บลักษณะนี้ ไอ้นี่ z กำลังหก และเป้าหมายของน้องอ่ะน้องต้องการ z แค่คนเดียวมันติดกำลังหกอยู่น้องก็ไปยกกำลังหนึ่งส่วนหกเพราะว่าเดี๋ยวไอ้หกกับไอ้หนึ่งส่วนหกมันจะตัดกันเราก็เลยไปทำการยกกำลังหนึ่งส่วนหกทั้งสองข้าง ซึ่งด้านซ้ายอ่ะน้องก็จะได้เป็น z กำลังหกแล้วมันก็ซ้อนกำลังหนึ่งส่วนหก และด้านขวาน้องจะได้ซิสหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหก ทีนี้ไอ้ซ้ายอ่ะหกกับหกอ่ะ มันเจ้ากันมันตัดกันได้ใช่ไหมมันจะเหลือ z เฉยๆแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งขวามันจะมีสมบัติมันจะมีกฎซิสที่เรียกว่าถ้าซิสยกกำลังอ่ะน้องจะต้องเอามุม กับเลขชี้กำลังอ่ะ มาคูณกันแสดงว่าน้องจะต้องเอามุมหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปคูณกับหนึ่งส่วนหก และหกไปตัดหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะหก สามสิบแปดอ่ะน้องจะได้มุมสามสิบอันนี้น้องทันพี่ใช่ไหมแสดงว่า z ค่าแรกมาแล้วคำตอบแรกมาแล้วเรียกว่าซิสสามสิบ แต่เวลาที่น้องแจกเลขชี้กำลังที่เป็นหนึ่งส่วน n อ่ะหนึ่งส่วนหกเข้าไปอ่ะให้น้องจำไว้เลยว่าไอ้บรรทัดถัดไปอ่ะมันจะต้องแยกเป็นหกคำตอบอันนี้คือวิธีลัดพี่แยกมาเลยหกคำตอบอันนี้หนึ่ง ทันไหมอันนี้หนึ่งมาแล้วสอง สาม สี่ห้า หก ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้ถัดมาคือทุกคำตอบอะเลขหน้าซิดเท่ากันซึ่งหน้าซิดไม่มีตัวเลขใช่ไหมแสดงว่ามันจะเป็นเลขหนึ่งก็เป็นหนึ่งซิดหนึ่งซิดแสดงว่าทุกอันน่ะมันจะเป็นหนึ่งซิดหนึ่งซิดพี่เขียนอย่างนี้นะ ทุกอันก็จะเป็นซิดหนึ่งซิด อันนี้ก็จะเป็นซิดสามคำตอบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นซิดสี่คำตอบแล้วอันนี้ก็จะเป็นซิดห้าคำตอบแล้วไอ้นี่ก็จะเป็นซิดหกคำตอบแล้ว แต่สิ่งที่มันต่างกันของแต่ละคำตอบคือมุม น้องอยากรู้ว่ามุมมันต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมให้น้องเอามุมในวงกลมตั้งเป็นสามร้อยหกสิบ แล้วหารด้วยจำนวนรากข้อนี้มีกี่คำตอบมีกี่รากนะมีหกคำตอบเพราะว่ามันยกกำลังหกน้องก็ไปหารด้วยหก และเอาหกไปตัดกับสามร้อยหกสิบอ่ะ น้องจะได้หกสิบองศา แสดงว่าแต่ละคำตอบอ่ะ มุมมันจะต่างกันหกสิบ หกสิบ หกสิบก็คือบวกหกสิบเข้าไป คำตอบที่สองได้มาแล้วมุมเก้าสิบ แล้วน้องก็บวกอีกหกสิบเข้าไป ได้มาแล้วคำตอบที่สามมุมหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วน้องก็บวกอีกหกสิบเข้าไป ได้มาแล้วมุมสองร้อยสิบคำตอบที่สี่ และก็บวกอีกหกสิบเข้าไป ได้มาแล้วมุมสองร้อยเจ็ดสิบสุดท้ายบวกอีกหกสิบเข้าไปน้องก็ได้มาแล้วมุมสามร้อยสามสิบเป็นซิดสามร้อยสามสิบ คำถามคือ แล้วจะใช้ค่าไหนวะพี่ ทีนี้โจทย์อ่ะมันมีการกำหนดเงื่อนไขตั้งแต่แรกมาแล้วตัวนี้ เขาบอกว่าคนที่จะเป็น z ที่โจทย์ต้องการอ่ะ มันจะมีเงื่อนไขว่า a กับ b ต้องมากกว่าศูนย์ a กับ b ในที่นี้คืออะไรวะพี่ a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพ ไอ้ส่วนจริงอ่ะมันคือค่า x มันคือแกน x อ่ะไอ้ส่วนจินตภาพ มันคือแกน y น้องว่าควอแรนต์ไหน ที่ x กับ y เป็นบวกทั้งคู่พิกัด x y เป็นบวกบวกทั้งคู่ ก็คือควอแรนต์ที่หนึ่งถูกไหมคือโซนนี้ นี่คือโซนนี้ควอแรนต์ที่หนึ่งเพราะว่าไอ้ x ไอ้ y ที่เป็นจริงกับจินตภาพอ่ะมันเป็นบวกทั้งคู่พิกัดเป็นบวกบวก ทันพี่ไหม และสิ่งที่น้องต้องจำให้ได้คือมุมในควอแรนต์ที่หนึ่ง มันต้องอยู่ระหว่างศูนย์ กับเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นไอ้ z ที่โจทย์ต้องการอ่ะมันต้องอยู่ในควอแรนต์ที่หนึ่งแสดงว่ามุมของมันอ่ะต้องอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบน้องก็ไปดูว่าคำตอบน้องอันไหนอ่ะที่มุมมันอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบน้องก็ตอบอันนั้น ซึ่งมุมที่มันอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบมันก็คือมุมสามสิบนั่นเอง ทันไหม เพราะฉะนั้น z ที่โจทย์ต้องการที่เป็นคำตอบของโจทย์อ่ะ มันคือซิสสามสิบเพราะที่เหลือมันเกินเก้าสิบหมดเลยมันใช้ไม่ได้ ถูกไหม และสิ่งที่โจทย์ถามอ่ะเข้าสู่คำถามนะ เขาถาม z กำลังสี่ บวก z กำลังสองแล้วก็บวกหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากการหา z กำลังสองก่อน เรามี z มาแล้วใช่ไหมน้องก็ไปยกกำลังสอง แล้วน้องก็เอาไอซิสสามสิบอะ ไปทำการยกกำลังสอง ซึ่งจากหลักการเดิมอะซิสยกกำลังมุมกับเลขชี้กำลังคูณกันน้องก็เอามุมสามสิบกับเลขสองคูณกัน คำตอบที่ได้มันจะเป็นซิสหกสิบองศา ซึ่งไอ้เจ้าซิสหกสิบอะซิสมันก็คือ cos บวก i sin ใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องการแปลงค่ามันว่าในรูปทั่วไปมันได้ใครเพื่อเอาไปแทนในรูป x บวก yi ว่ามันได้ใคร ไอ้ซิสหกสิบ มันก็จะเป็น cos หกสิบ แล้วก็บวกกับ i sin หกสิบ cos หกสิบองศา น้องจะได้หนึ่งส่วนสอง และ sin หกสิบองศาเป็น root สามส่วนสองไปคูณกับ i น้องจะได้ root สามส่วนสอง i ต่อนะ ถัดไป z กำลังสี่ พี่ก็ว่าเดี๋ยวพี่จะเอาไออันเดิมนี่แหละ ไอ z เฉยๆนี่แหละไปยกกำลังสี่มันก็คือการที่เอาซิสสามสิบอะไปยกกำลังสี่แล้วก็เหมือนเดิมซิสยกกำลังน้องจะต้องเอามุมกับเลขชี้กำลังอะมาคูณกัน ซึ่งสามสิบกับสี่อะน้องจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบและน้องก็แยกเลยซิสก็คือ cos บวก i sin น้องก็แยกเป็น cos หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ไปบวกกับ i sin หนึ่งร้อยยี่สิบทันไหม ทีนี้เสร็จแล้วน้องก็อาจจะคิดว่าพี่ไอ้มุมหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันไม่ใช่มุมที่ผมคุ้นวิธีการแปลงเป็นมุมที่คุ้นทำแบบนี้ น้องต้องจำให้ได้ว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันคือมุมใน quadrant ที่สองจะใช้ตรีโกณนิดหน่อย เพราะว่ามุมใน quadrant ที่สองอ่ะมันต้องอยู่มันต้องมากกว่าเก้าสิบแต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้น้องทันพี่ใช่ไหมหลักการคือแบบนี้ ทีนี้เวลาน้องวัดมุมหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะเขาจะทำการวัดมุมจากแกน x ขวาสุดแบบนี้เลย ไปยัง quadrant ที่สองเพราะว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันคือมุมใน quadrant ที่สองหน้าตาเป็นแบบนี้ และไอ้ตำแหน่งเนี้ยพี่จะขอเรียกเขาว่าจุดปลาย ซึ่งถ้าพี่อ่ะวัดมาครึ่งวงกลมพอดีอ่ะมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้น้องฟังพี่ทันใช่ไหม ทีนี้หน้าที่ของน้องคือน้องต้องไปเช็คว่าไอ้จุดปลายของน้องอ่ะมันอยู่ใกล้แกน x ฝั่งซ้าย หรือใกล้แกน x ฝั่งขวา มันมันอยู่ใกล้สีส้มหรือสีม่วง สีม่วงอยู่แล้ว ถูกไหมมันอยู่ใกล้สีม่วงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องแปลงเป็นมุมที่คุ้นน่ะน้องก็ต้องเทียบจุดปลายกับแกน x ใกล้สุด เราจะไปเทียบไอ้สีส้มเมื่อกี้ไม่ได้ห่างกันเยอะเทียบกับใกล้สุด แล้วหาส่วนต่างหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนต่างมันคือหกสิบองศา เพราะฉะนั้นไอ้มุมหนึ่งร้อยยี่สิบน้องสามารถแปลงเป็นมุมหกสิบได้นั่นเอง เราก็เลยสรุปว่าไอ้ cos หนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คือ cos หกสิบและไอ้ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คือไซน์หกสิบแต่ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อะยังไม่จบ น้องต้องเติมเครื่องหมายบวกลบด้วย เพราะว่าที่เราต้องจำเพิ่มเติมที่พี่จะท่องว่า all sin tan cos หมายความว่าใน quadrant ที่สองอะ ไซน์เท่านั้นที่เป็นบวก แสดงว่าไอ้ cos อะมึงต้องติดลบ และไอ้ลบ cos หกสิบอะมันเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วติดลบ มันจะได้ลบหนึ่งส่วนสอง แต่ว่าไอ้ไซน์หกสิบอะมันจะเป็น root สามส่วนสอง แล้วน้องก็เอาไอ้มุมหนึ่งร้อยยี่สิบที่ได้อะไปแทนในก้อนนี้ เพราะฉะนั้น cos หนึ่งร้อยยี่สิบน้องจะได้ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ไปบวกไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบเป็น root สามส่วนสองไปคูณกับ i น้องจะได้ root สามส่วนสอง i ทีนี้เสร็จแล้วก็เอาทุกอันน่ะไปแทนในสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถาม z กำลังสี่เอ๊ะตั้งนานก็ไม่ปิดนะพี่เนี่ยอ่ะ โจทย์ถาม z กำลังสี่ z กำลังสี่คือก้อนนี้ น้องจะได้ลบหนึ่งส่วนสองบวก root สามส่วนสอง i แล้วก็ไปบวกกับ z กำลังสองคือก้อนนี้ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองบวก root สามส่วนสอง i แล้วก็ค่อยไปปิดท้ายด้วยบวกหนึ่ง สิ่งที่เขาตัดกันแน่ๆคือหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง และ root สามส่วนสอง i กับ root สามส่วนสอง i ใช่ไหมมันมารวมกันอ่ะมันจะได้สอง root สามส่วนสอง i ตัวนี้เดี๋ยวพี่เขียนแยกให้เพราะว่าที่พี่ไม่พอตัวนี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บตัวนี้นะ กับตัวนี้นะ เวลารวมกันอ่ะมันจะมีเลขสองเหมือนเหมือน x กับ x บวกกันจะเป็น สอง x ใช่ไหม root สามส่วนสองกับ root สามส่วนสองบวกกันก็คือเอาเลขสองคูณกับตัวเดิม มันจะเป็นสองคูณ root สามส่วนสอง i เป็นลักษณะนี้ และสองกับสองตัดกัน มันจะได้ root สาม i และยังไม่จบมันมีเลขหนึ่งตามมาอีกทีหนึ่งแต่เวลาเราเขียนคำตอบหรือใน choice มันตอบเนี่ยมันจะเอาส่วนจริงขึ้นก่อนมันก็ต้องสลับเป็นหนึ่งบวก root สาม i นั่นเอง